ค่ะทางด้านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 นะคะได้ฝึกทบทวนเพิ่มศักยภาพให้กับอาสาสมัครคุ้มครองตำบลในพื้นที่ของอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะ ยังคงมีภาพข่าวการก่อเหตุอย่างต่อเนื่องนะคะของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมุ่งเน้นไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของชุดคุ้มครองตำบลในพื้นที่ทางด้านพันเอกอุเทนจีนทองหลางผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 จึงได้ทำการฝึกทบทวนการใช้อาวุธให้กับเจ้าหน้าที่อส.ชุดคุ้มครองตำบลในพื้นที่ของอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีโดยเป็นการฝึกเพื่อเพิ่มศักยภาพในการใช้อาวุธประจำกายเพื่อป้องกันตนเองป้องกันฐานปฏิบัติการและคุ้มครองความปลอดภัยในพื้นที่ให้กับประชาชนโดยเน้นการฝึกการเพิ่มทักษะการยิงปืนฉับพลันเพื่อตอบโต้เมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นการซุ่มโจมตีโดยการฝึกในครั้งนี้ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งในแผนงานบูรณาการร่วมในการดูแลของพื้นที่ของหน่วยความมั่นคงหวังถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและตัวของเจ้าหน้าที่เองค่ะเพื่อไม่ให้ ตกนะคะเป็นเป้าหมายของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงและลดการสูญเสียจากเหตุความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปค่ะ